ทุเรียนถ้ำหลวง ปี 2567 นะครับ ดู ต้นนี้เหลืออยู่ 3 ลูก เพราะว่าสุกหมดแล้วนะ ปีนี้มาช้า นี่ลูกนี้หล่นแล้วนะครับ ต้นนี้จะติดอยู่ประมาณเกือบ 20 ลูกปีนี้ ปีที่แล้วติด 2 ลูก ปีนี้ติด เกือบ 20 ลูกนะ แต่ว่า มันสุกมันแก่ก็ เอาไปกินแล้วนะครับ บางที <laughs> ก็โดนขโมยเด็กมาขโมยด้วย ต้นนี้ติดเยอะกว่าต้นอื่น นี่ลูกนี้ก็ไม่โตเท่าไหร่นะครับ มีลูกสวยๆเหลืออยู่1ลูก โอ้ ต้นนี้ มันกิ่งมันออกไม่ได้ เพราะว่า ทำไอ้นี่ทำยุ้งข้าว ติดเกินไปชิดเกินไป ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับมัน เนี่ย ก็กิ่งก็ออกไม่ค่อยได้ต้องแต่งกิ่งข้างบน กิ่งมันหนาแน่นไป ต้นนี้เป็นดอกแต่ไม่ติดลูก ต้นนี้ ปีหน้าน่าจะติดอยู่ เอ๊ะโคนมันดำมากเลย โคนเป็นอะไรนะ โคน ลูกนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ จึงจะโดนเชื้อรา ลูกนี้สวย เดี๋ยวต้องแต่งกิ่งข้างบน กิ่งมันชิดติดกันเกินไป ลูกนี้น่าจะแก่จัดแล้วนี่ร่วง หอมละ หอมเลย ต้นนี้ก็เป็นดอกนะครับ ต้นนี้ก็เป็นดอกแล้วแต่ปีนี้ไม่ติดยังไม่ติด ดูสิ กิ่งมันโอ้ยกิ่งตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย เหมือน อ๋อไอ้ตรงที่ทายาให้มันทาปูนแดงให้มัน แล้วผิวมันเนี่ย ตอนทาเนี่ยก็ขูดเอาเปลือกนอกออกเพราะว่ามันติดเชื้อรา ตอนทาก็เลยเอามีดขูดออกทีนี้เปลือกมันก็เลยหุ้มยังไม่หมด ทรงไม่สวยเท่าไหร่โดยกิ่งมันจะแตกเป็นอะไรเนาะ ตอนนี้ก็ติดดอก ยังไม่ติดลูก ต้นนี้โอเค ต้นนี้ สวยต้นนี้สวย ต้นนี้สวย ต้นนี้เป็นไงบ้าง ต้นนี้ก็ติดลูก 3-4 ลูกแล้วนะครับ แต่ต้นนี้ปลูกก่อนเพื่อน น่าจะ7 ปี แต่ติดดอกมา2 ปีแล้วเพิ่งติดลูกปีนี้ ต้นนี้ก็ปลูกพร้อมกันปีแรก ดูสิเนี่ย ปีหน้าได้กิน แล้วอีกต้นหนึ่งที่ติดลูก เยอะมาก แต่ว่า มันหล่นนะครับอ๋อยังเหลือลูกหนึ่ง ว้าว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 เหลือลูกหนึ่งเหลือลูกหนึ่งสวยด้วย สวยด้วยโอ้โหเนี่ยลูกสวย น่าจะ3 กิโลกว่า โอ้ย ยังไม่แก่ ต้นนี้ติดลูกเยอะนะเนี่ย แต่ว่าหล่นหมดเพราะว่ามันแตกยอด เหลือลูกเดียว